โชคเงินก้อนใหญ่โชคใหญ่ๆใครเป็นนายหน้าขายขายที่ได้นะหรือคุณจะขายที่คุณก็มีสิทธิ์ขายที่ได้นะคะช่วงนี้หรือคุณอาจจะหมายถึงการอยากจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนรีโนเวทที่ทางที่ทำกินที่ดินของคุณอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปบางท่านได้สร้างบ้านใหม่ก็มี นะคะส่วนค่าใช้จ่ายการเงินก็อาจจะมีไปเกี่ยวข้องกับบริวาร ได้เหนื่อยกับบริวารก็มีนะคะของชาวราศีเมษการเงินหลายท่านจะมีโชคฟลุก โชคไม่คาดคิดโชคไม่คาดฝันเข้ามาค่ะ นะคะของชาวเมษนะปัญหาอะไรที่คุณเหนื่อยเหนื่อยหนักๆมามันก็เริ่มคลี่คลายในเรื่องของการเงินเพราะการเงินคุณเป็นโชคเต็มๆเลยค่ะดาวเงินอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวคุณอะนะคะการค้าการติดต่อการมีข้อตกลงสัญญาว่าจ้างงานก็มีความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีส่วนใครที่แบบว่าเคยไปสัมภาษณ์อะไรไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ข่าวดีหรือคุณอาจจะต้องมีในเรื่องการตกลงต่อรองเงินเดือนก็ได้นะคะใครที่แบบว่า ใครที่แบบว่า มีในเรื่องสัญญาต่อหรือที่ทำงานใหม่นะคะงานประเภทหนักๆงานประเภทเหนื่อยๆจะมีโอกาสรับทรัพย์ใหญ่ ก็คือเงินของคุณเองนี่แหละงานประเภทหนักๆงานประเภทเหนื่อยๆงานปรับงานแก้งานไขงานที่ปรึกษาทุกชนิด นะคะแล้วก็ ช่วงนี้บางท่านเนี่ย เป็นในเรื่องของการเงินอ่ะบางท่านก็รอคอยเงินเก่าๆอยู่เหมือนกันนะ นะคะบางท่านก็รอคอยเงินเก่าๆมีเงินเก่าๆเข้ามาด้วย เออแล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีเมษสิ่งที่คุณเหนื่อยนะคะอย่าลืมว่าเงินเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวคุณด้วยดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุด สิ่งที่คุณเหนื่อยมาลงมือลงแรงทำมานะคะ อ่าคุณกำลังจะมีโชคคุณกำลังจะมีโอกาสอะไรใหญ่ๆที่ดีนะคะแล้วก็บางท่านก็ เรียกว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายบางทีคุณอาจจะหมายถึงการได้แหล่งทำกินใหม่การปรับปรุงแหล่งทำกินมาก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้นะคะอ่ะคุณก็อาจจะได้เปิดได้เลิกเปิดร้านเปิดธุรกิจสักทีหนึ่งละ นะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ขายอยู่แล้วก็อาจจะได้ connection เครือข่ายต่างๆนะเข้ามาค่ะเป็นผลประโยชน์ทางการเงินก็ลูกค้าก็มาซื้อลูกค้าก็มาสนับสนุนสินค้าคุณมา support คุณนี่แหละนะคะของชาวราศีเมษชาวราศีเมษเตรียมรับทรัพย์จับเงินก้อน นะคะบางท่านได้รับทรัพย์จับเงินก้อนมากที่ดีมากๆแล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงอยู่ดี ได้นายทุนเข้ามาด้วยนะคะบางท่านก็ได้นายทุนเข้ามาใครทำงานแบบมีตำแหน่งก็หมายถึงเงินเดือนที่มั่นคงแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีแบบว่า ได้เงินอะไรพิเศษได้ด้วยต่างหากช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะได้ของมีค่า บางสิ่งบางอย่างของมีราคาบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะของชาวราศีเมษเนี่ย นะคะ เอ่อ โอเค การเงินของคุณดีมากๆอ่ะ นะคะแต่การเงินอาจจะมีเหตุในเรื่อง